ตกใจอะไร ป้ายไฟโนออนของกู
เอาเหรอ
ก็เขียนโนออน
อ๋อ อ๋อ
เออ มั่วเนี่ย
กูอ่านผิดดู
แม่คุณเออ แต่งตัวสารรูป หน้าไม่ค่อยผ่องเท่าไหร่เลย เหมือนคนไม่มีราศี อย่างว่านะ คนเราจะทำให้หน้าผ่องไม่ยากอะ ซื้อสบู่ดีๆ สกินมาใช้ก็หน้าผ่องเหมือนกูแล้ว
กูเกลียดหน้ามึงแท้วะ
มึงยังเห็นเลยหน้ากูเป็นยังไงมึงถึงเกลียดเนี่ย นี่พ่อแม่กูดูไลฟ์สดจะจำกูได้เปล่าว่ากูเป็นใคร ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่มี ว้าย ได้เหรียญ เฮ้ย เฮ้ย ไง ช่วงขาลงมาแล้วก็ได้เหรียญไป <laughs> เออ กูไม่มีเลยวะ
ขอบคุณมาก ของรางวัลให้ไอ้ตุ้นว่าได้เนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้
อุ๊ย
ค่ะ
ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ รางวัล
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอเค โอเค ขอบคุณครับ จ๋า อ้าย
เป็นอะไรอ่ะ
มันเงียบอ่ะ
ก็เงียบๆ มั่งก็ได้ บางที
กูเหงา กูกลัวผี
ผีห่าอะไรมาในผับ แม่คุณเอ๋ย
ไม่ต้องมาแม่คุณแม่แคนกับกูแล้วก็
ฉันเดินมาตลอดแรมวันไม่เคยเจอใคร อ่ะ ไปไหนอ่ะ
เอาของไปเก็บก่อนเนี่ย
มึงเอาไปเก็บเถอะ มึงไม่ได้กินหรอก โน่นนะแม่มึงกินหมด
อีเวน
ขอบคุณครับที่มีรางวัลน้ำใจให้
ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ
นี่คนดูกูไปไหน กูบอกว่ากูอยู่นาวาติดลม
คนดูมึงเข้าได้เนี่ย
ฮะ
คนดูมึงเข้ามาได้เนี่ย
เข้าได้ไงอะ อยู่อนุบาล 2 อนุบาล 3 ทั้งนั้นเลย เขาไม่ให้เข้าอะดิ
เออ กูก็ยังว่าอยู่
ผมเกิดมาไม่เคยเจอใครสวยเท่าคุณมาก่อน
เห็นหน้าคนแล้วหรือ
แค่เห็นหลังก็สวยแล้ว
กูไม่ได้ติดขันหน้าไว้พี่
ไม่เคยเจอใครที่ท้ายทอยมีไข่เห่าเยอะเท่าคุณ แม่คุณเอ๋ย สงสัยจะไม่ใช่คนไทย พูดด้วยไม่ตอบด้วย หรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัว อาจจะเป็นคนประเทศอื่น เดี๋ยวลองใช้คำพูด เขมียงเปราะอันเยาะอันใย ขนมโตรย อังเขมียงเปราะ เขมียงเปราะ อันเยาะอันใย หล่อไม่เท่าไร แต่ใหญ่เท่าแคนเนาะ ยังไม่ตอบ เอ๊ะ หรือว่าเขาจะไม่ใช่คนเขมร คุณครับ บ่นอะไรอ่ะ เอาอย่างนี้ไหม ผมเจอคุณผมชอบคุณเหลือเกิน ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร ถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่าอะไร ทุกๆคืนเราร้องเพลงแล้ว แต่วันนี้ผมไม่อยากร้องเพลง
จะร้องเหรอฮะ
ผมไม่อยากร้องเพลงแล้ว
จะร้องก็ร้องค่ะ
ผมเคยดูในต่อเห็นคุณลำสิบไดวันนี้ถ้าเกิดจะชวนคุณลำสิบไดคู่คุณจะว่าไหมครับ
ได้
จริงนะครับ
ปกติมันเป็นลำเดียวไง
แต่ว่าทีนี้เราลำคู่เลย
ได้ดิ
ได้ไหมครับ
กูทำได้ทุกอย่างอ่ะ
จริงเหรอครับ
เอ้ามึงจะให้กูพูดซ้ำเพื่อ
ก็อยากจะรู้ถามไม่เฉยนี่คิ้วมึงลุกขดยากันยุงอะ
กูเป็นสไตล์กูเลยนะ
เหรอ มีคนชอบไหมถามจริงเคยมีคนแบบนั้นแบบชอบเราไหม
ขอเสียงคนรักกูหน่อย
ไอ โอ้รักโอ้เยอะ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  โอ้ โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ไอ้ข้างหน้านะรู้แล้วว่ารักกูไม่ได้หมายถึงว่ามีคนชอบมึงไม่ได้หมายถึงข้างหน้า
ไม่ถึง
กูหมายถึงหลังโรงมีคนชอบมึงไหม อยากจะรู้ หลังโรงมีหรือเปล่า มีใครเคยบอกชอบแกไหมหลังโรงอะ เพราะเขาถามฉันเยอะกูก็ไม่รู้กูยังไปตอบเขาถูก เขาก็ถามกูมาอยู่นั่นแหละกูบอกกูไม่รู้กูไม่รู้
ไม่ ถ้าแค่ว่าทั้งโรงกูไม่รู้แต่แค่คนคนเดียวพอรับรู้ได้ <laughs> โยกโยกโยก
หยอกหยอก
โยกก็เล่น
หยอก ไม่ทันแล้ว
โอ้ยโยกก็เล่น
มันเป็นมุกลิเก